คลิปนะครับ สำหรับคนที่ชอบใช้แรงงานและมีความสุขกับใช้แรงงานก็จะนอนทำงานหนักเสร็จก็ได้พักผ่อนนะครับ เห็นครับ คนไหนอยากนอนก็นอน คนไหนอยากกินก็กิน โอ้โห ชีวิตช่างมีความสุข แต่ชีวิตนี้จะคนก็ต้องไปลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้แรง แต่
ดูเลย
ดูครับ ไอ้นี่ก็มีความสุขนะครับ กินยาเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็สูบบุหรี่ครับนะครับ งานทำเขื่อนตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ช่วงเวลานี้เวลาพักผ่อนนะครับ
มันก็เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นครับ ลูกๆหลานๆนะครับ คนไหนอยากทำงานแบบสบายหรือลำบาก ก็เลือกดูจากคลิปตัวอย่างนี้นะครับ ว่าชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ ชีวิตทุกคนมีสิทธิ์จะเลือกครับ ส่วนจะเลือกแบบไหน ชอบแบบไหน ก็เลือกเอาเลยนะครับ มีความสุขเหมือนกันครับ ลำบากแตกต่างกันอยู่ที่ทนได้ไม่ได้นะครับ ดูดิครับ คนนี้ดูดิครับ ทำงานก่อสร้างก็มีความสุขนะครับ นะครับ โอ้โห มีรอยยิ้มด้วยนะ ไอ้นี่แดกเลยนะครับ ไอ้นี่กินอย่างนี้เลยครับ กินอย่างเดียวครับ กินอย่างมีความสุขนะครับ คลิปนี้นะครับ คุมก่อสร้างก็มีความสุข อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นทุกชีวิตเลือกได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โชคดีครับ กดติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ครับ นี้ดังแน่
โอเคนะครับ ขอให้โชคดี ขอให้ทุกคนเลือกวิถีชีวิตอย่างมีความสุข และเลือกที่ดีที่สุดนะครับ โอเค